สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งสภาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ภาษาและการสื่อสารแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี จากนั้นพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสี่คนแล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกและปริญญาโทจำนวน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่าการที่บัณฑิตทั้งหลายได้สำเร็จการศึกษาในระดับสูงมีความรู้ความสามารถที่เพิ่มพูนก้าวหน้าขึ้นเป็นอันมากย่อมเป็นผลจากความอุตสาหะภาคเพียรในการศึกษาเล่าเรียนของแต่ละคนโดยแท้ ความภาคเพียรพยายามนี้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่เกื้อหนุนส่งเสริมให้บุคคลกระทำการทุกอย่างด้วยความมานะบากบั่นความอุตสาหะอดทนและความตั้งใจจริงโดยไม่ย่อท้อท้อถอยหลังจนกิจทั้งปวงบรรลุผลสำเร็จและเจริญก้าวหน้าบุคคลผู้ปรารถนาความสำเร็จและก้าวหน้าในการประกอบกิจการงานจึงต้องรักษาความภาคเพียรพยายามไว้ให้หนักแน่นและต่อเนื่องทั้งจะต้องปลูกฝังสร้างเสริมให้มั่นคงกล้าแข็งยิ่งขึ้นอยู่ตลอดเวลา หากบัณฑิตทุกคนพิจารณาให้เห็นความสำคัญของความภาคเพียรดังที่กล่าวมานี้แล้วนำไปยึดถือปฏิบัติก็เชื่อว่าแต่ละคนจะประสบความสำเร็จทั้งในชีวิตและกิจการงานสามารถสร้างสรรค์ความเจริญที่แท้จริงและยั่งยืนให้แก่ตนแก่ส่วนรวมได้สืบไป ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์จิรายุอิสรางกูลณอยุธยานายกสภาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ประธานโครงการจัดสร้างพระบรมรูปและเหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบรมรูปเคลือบทองคำสูง สี่สิบเก้า เซนติเมตรจำนวนหนึ่งองค์และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญที่ระลึกประกอบด้วยชนิดทองคำเงินนวโลหะและทองแดงและเงินซึ่งเป็นรายได้จากการเช่าบูชาพระบรมรูปและเหรียญที่ระลึกดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดลำปาง นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีพร้อมด้วยนายดนุชาสินทวานนท์รองเลขาธิการกปรและนายจรูญอิ่มเอิมศิลป์ผู้ช่วยเลขาธิการพระราชวังไปติดตามการดำเนินงานศูนย์ศิลปาชีพบ้านแม่ตำโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านแม่ตำและโครงการอ่างเก็บน้ำแม่เสริมอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดลำปางปัจจุบันทั้งสามโครงการได้บูรณาการการทำงานร่วมกันในการช่วยเหลือราษฎรได้อย่างมีประสิทธิภาพเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมราษฎรมีอาชีพมั่นคงมีแหล่งอาหารที่เพียงพอและมีรายได้จากการพัฒนาตามแนวพระราชดำริอย่างมั่นคง โอกาสนี้องคมนตรีได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารให้แก่เจ้าหน้าที่และตัวแทนราษฎรในโครงการพร้อมทั้งชมผลผลิตต่างๆจากโครงการอาทิงานทอผ้าแกะสลักจักสานการประมงการปลูกพืชผักผลไม้ซึ่งมีการดำเนินงานอย่างดีส่งผลให้มีผลผลิตและผลิตภัณฑ์ออกจำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่ราษฎรได้อย่างต่อเนื่องและมั่นคง หลังจากนั้นคณะองคมนตรีได้รับฟังบรรยายสรุปการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนเศรษฐกิจอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อรับทราบสถานการณ์น้ำของเขื่อนและการบริหารจัดการน้ำในช่วงหน้าแล้งเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับเกษตรกรที่ทำนาปรังและกลุ่มเลี้ยงปลาในกระชัง จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ค่ะ